นี่รับแจ้งจากประชาชนผู้ใช้ทางนะครับ ว่ามีรถจอดเสียอยู่ถนน รัชดานะครับ จากแยกคลองเตยวิ่งหน้ามานะครับ นี่เจ้าที่ตำรวจช่างหัวหน้าชุดของเรา ร้อยเอกพีรวุฒิ ใหม่อ่องนะครับ ก็มาถึงที่เกิดเหตุแล้วก็ให้การช่วยเหลือนะครับ เป็นยางหลังด้านขวานะครับ แตกนะครับ นี่ยางอะไหล่เรามีพร้อมนะครับ แล้วก็ยางกันด้วยนะครับ เราดำเนินการนะครับ มีที่ปั๊มลมมาด้วยนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนยางให้ แล้วก็เติมลมยางอะไหล่ให้นะครับ ตอนนี้เราก็ใส่ยางอะไหล่เข้าไปแล้วนะครับ เรามีเติมลมนะครับ อ๋อ ตอนนี้มีตะปูตัวนี้ปะได้ครับ ปะได้นะครับ เป็นตะปูตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวทางร้านก็จะมีการปะสตรีมให้ ก็จะใช้การได้เหมือนเดิม เอาไว้เปลี่ยนทีเดียว ครบชุดเลยก็ได้นะครับ นี่เจ้าที่ตำรวจจราจรโครงการของเรานะครับ หลังจากที่เปลี่ยนยางอะไหล่แล้ว ยางอะไหล่เก็บไว้นานนะครับ ลมอ่อนแล้วก็จะมีปั๊มลมดำเนินการเติมลมให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ
ตอนนี้ เรา ใช้ปั๊มลมนะครับ โดยการพ่วงไฟจาก ใช้ไฟจากแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ ต้องเติมลมยาง เติมลมยางอะไหล่นะครับ เพราะว่า เมื่อใช้นาน ลมอาจจะ หลุดได้ ตอนนี้ก็ใช้เครื่องปั๊มลมตัวเล็ก โดยการ พ่วงไฟมาจาก แบตเตอรี่รถยนต์นะครับ